มาทราบสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนค่ะ ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปรากฏว่าโปรตุเกสค่ะ ระเบิดฟอร์มไล่ถล่มอาร์เมเนียไปแบบขาดลอย เก้า ประตูต่อหนึ่งทำให้เก็บเพิ่มได้ สาม แต้ม และคว้าแชมป์ในกลุ่ม F ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป การันตีตีตั๋วรอบสุดท้ายได้สำเร็จค่ะ ส่วนคู่อื่นๆ รอบคัดเลือกโซนยุโรปมีดังนี้ค่ะ ฮังการีแพ้ไอร์แลนด์ไป สอง ประตูต่อ สาม โปรตุเกสชนะอาร์เมเนียไป เก้า ประตูต่อ หนึ่ง ไซปรัสแพ้ออสเตรียไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง บอสเนียชนะโรมาเนียไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ ลิกเตนสไตน์แพ้เวลส์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง อาเซอร์ไบจานแพ้ฝรั่งเศสไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ยูเครนชนะไอซ์แลนด์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ อิสราเอลชนะมอลโดวา สี่ ประตูต่อ หนึ่ง อิตาลีแพ้นอร์เวย์ไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ แอลเบเนียแพ้อังกฤษไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง และเซอร์เบียชนะลัตเวียไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ